สวัสดีครับ อ่านคำเตือนกันนะครับโอ้คอ คอพลิกอยู่แล้วเป็นอะไรไม่รู้นะครับอ่ะทุกท่านกำลังรับชมกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับเนาะ อ่าเป็นช่องที่นะครับวิเคราะห์เลขมงคลในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของลาวพัฒนาสลากกินแบ่งรัฐบาลของลาวพัฒนา พี่น้องทางสปปลาวให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนและไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์ใดๆนะครับ เนาะ อืมไม่มีการโฆษณาลิงก์อะไรใดๆด้วยนะครับไม่มีการขาย เลขนะเออ คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ เนาะนี่ฮานอย ในส่วนของ เลขมงคลลาวพัฒนานะ รอบที่แล้ว วันที่สิบหก วันที่สิบหกวันศุกร์ ผลที่ออก ผมว่าแล้วจะติดพี่น้อง เก้าสามเก้าศูนย์ครับ เสียดายเนาะมีไม่มีแค่เลขเก้าถ้ามีเลขเก้ามาในเสร็จเราเลยมีเก้าศูนย์ด้วยนะครับสองสองไปออกข้างหน้า มาดูตัวดับก่อน ดับหลักละสองตัว ยกเว้นหลักร้อยดับสามตัวหลักพันดับหกกับเจ็ดออกเลขเก้า หลักร้อยเจ็ดแปดหนึ่งออกเลขสาม หลักสิบศูนย์กับสี่ออกเลขเก้า โอ้ หลักหน่วยเก้ากับหนึ่งออกเลขศูนย์ สามวันแล้วนะครับสามวันนะหนึ่งสองแล้วก็สามเลขดับอยู่ทั้งหมดเลยเก้าตัวตัวเด่นครับมาอีกแล้วครับ สามวันติดเหมือนกันครับเลขศูนย์ครับแต่เสียดายไม่มีศูนย์เก้าอันนี้เสียดายจริง นะครับอืมเนี่ยสี่ตัวเนี่ยก็มาสองแล้วขาดไปอย่างละหนึ่งตัวนะสามวันแล้วนะครับ สามวันแล้วนะทุกคนนะเออ มาลุ้นวันนี้ครับ มาลุ้นวันนี้วันที่ อ่าสิบเก้า ฝากแชร์ด้วยนะครับผมกำลังใจกันครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เลขดับ หลักพัน หลักร้อยครับทีนี้ครับ หลักสิบ หลักหน่วย ศูนย์สองเหมือนเดิมเลย นะครับ ดีไม่ดีอาจมา ทั้งสองตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาคู่กันหรือเปล่าเดี๋ยวผมคิดตัวประกบก่อน ดูตัวประกบก่อน ผมก็ยังชอบศูนย์เก้าอยู่ สองหนึ่ง สองเก้า สองสามครับ หนึ่ง สองศูนย์ หนึ่ง สองเก้า ศูนย์ สองเก้า โอเค ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าครับนี่คือสี่ตัวและสามตัวสลับหลักกันแล้วนะครับนะฮะโอเคครับยังไงก็ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับฝาก กดติดตามกด subscribe ด้วยครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะนะครับใช้วิจารณญาณนะครับเพราะนี่คือเรื่องมงคลเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลในการวิเคราะห์ นะครับจะมาหรือไม่มาไม่มีใครรู้อนาคตนะครับเพราะอยู่กับความเป็นจริงและที่สำคัญครับทางช่องเรา ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีการโฆษณาลิงก์นะครับไม่มีการขายหวยใดๆทั้งสิ้นนะครับนะในนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ <coughs> ที่สิบเก้า สิบเก้า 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 โชคดีทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ